ผู้หญิงคือผู้สร้าง ผู้ให้โอกาส ผู้ที่มีความหวังของสังคม สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัย เสนอรายการ ภัยผู้หญิง
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะคะ กลับเข้าสู่รายการภัยผู้หญิงนะคะ ทาง AM 1467 ในช่วงที่2นะคะ อยู่กับปุ้ยสวภาเทพหัสดิน ณ อยุธยา และก็ท่านประภัยนะคะ ท่านประภัยยั่งยืนอยู่ในสายนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม
<laughs>
สวัสดีค่ะ รอบที่สองนะคะแรกผ่านไปแล้ว
ค่ะ
รอบที่สองคุยเรื่องความสวยความงาม
เสี ยงดังฟังชัดดีนะคะท่าน
อาจารย์ปุ้ย <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์สวภานะคะ ที่มาจัดรายการที่สถานีให้ด้วย และขอบคุณพี่ชัยรัตน์มั่นพรรษาในฐานะที่เป็นช่างเทคนิคนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เสียงดังฟังชัด แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นช่วงนี้อาจารย์สวภาบอกว่า มีเรื่องสวยๆงามๆมาฝากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะท่าน ก็คือว่าอันนี้เป็นรายการภัยผู้หญิงใช่ไหมคะปุ้ยก็เลยอยากจะฝากเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงที่แบบว่ารักความสวยความงาม
เชิญ ค่ะ
รักการประกวดนางงาม
ค่ะ
เราก็อยากบอกว่าเวลาที่เราจะไปอยากประกวดที่ไหน เราก็ต้องดูเวทีนั้นเนี่ย ให้ดีก่อนว่าเอ๊ะเวทีนี้น่าเชื่อถือหรือเปล่า เพราะว่าในโลกของการประกวดหรือว่าทุกอาชีพหรืออะไรก็ยังมีพี่มิตรเนี่ยเข้าไปแทรกตัวในทุกที่ค่ะท่าน ถูกไหมคะแม้กระทั่งเวทีนางงาม
ถูกค่ะ
แม้กระทั่งโมเดลลิ่ง แม้กระทั่งอยากเป็นดารา อยากเป็นนางงาม อยากดังใช่ไหมมาทางนี้ อะไรอย่างเงี้ย พี่มิตรจะเข้าไปซ่อนตัวในทุกที่ค่ะ ปุ้ยก็เลยอยากจะให้ดูนิดนึงว่าสำหรับคนที่รักสวยรักงามเนี่ย ก็ต้องดูเวทีนั้นว่าใครเป็นผู้จัด แล้วเขามีอะไรน่าเชื่อถือบ้าง เราก็ต้องมี เหมือนที่ท่านบอกอะค่ะ ทุกสิ่งอย่างต้องมีสติ ใช่ไหมคะ แล้วก็อย่าโลภค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ และที่สำคัญมากกว่านั้นอย่าหิวแสงมากเกินไป
<laughs> ใช่
เมื่อเราหิวแสงมากเกินไปบางทีเราก็ไม่ระมัดระวังใช่ไหมคะเราอยากตั้งอยากเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่หนึ่งมากเกินไป คือคนเราเกิดมาไม่รู้เรียนเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่านอกจากเก่งแล้วต้องมีเฮงหรือต้อง
ค่ะ
มีวาสนาด้วย
ค่ะ
มีพรสวรรค์แล้วต้องมีพรแสวงด้วย มีพรแสวงอย่างเดียวไม่มีพรสวรรค์ยังไงก็ไม่ได้ แล้วก็จะเหยื่อให้พวกมิจฉาชีพ
ใช่ค่ะ ค่
พวกมิจฉาชีพที่เหมือนอาจารย์บอกอะอยู่ในทุกวงการและวงการดาราก็อยู่หมดวงการสื่อก็อยู่
ค่ะ
ไหนหมดเลยบางทีได้จังหวะปั๊บก็เสียบทันทีรอจังหวะอยู่
อ่าใช่ค่ะก็เหมือน
นะคะแล้วถ้าเราไม่มีสติเมื่อไหร่นะเราก็จบเมื่อนั้น
ใช่ค่ะท่าน
คุณอยากเป็นผู้ประกาศเหรอเดี๋ยวผมจัดหาให้นะ
อืม
คุณอยากเป็นดาราเหรอเดี๋ยวผมจัดการให้นะอย่างเนี้ยบางทีเราไม่รู้จ่ายตังมาแค่นี้นะหรือทำมาแค่นี้นะสุดท้ายอาจจะต้องเสียทั้งคือพูดง่ายๆอาจจะต้องเสียทั้งตัวเสียทั้งตังค์ด้วย
ค่ะ ค่ะเสียทุกอย่างเลย
เสียทุกอย่างเลยเสียความมั่นใจหรืออะไรต่างๆไปหมดนะคะแต่สำหรับเวทีสาวโสดนี้ไม่แน่
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่า <laughs> เวทีสาวโสดนี้
เที่ยวได้แน่นอน
มีปุ้ยการันตีนะคะไม่หลอกลวงแน่นอน
ดิฉันการันตีให้อีกหนึ่งคนค่ะ
<laughs> โอ้ยขอบพระคุณมากเลยค่ะท่านขอบพระคุณนะคะ
ในฐานะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ฟังรายการเราอยู่นะไม่ว่าฟังอยู่ที่ไหนฟังอยู่ที่ต่างประเทศก็มีนะเพราะว่าเราส่งผ่าน
ค่ะ
YouTube
ค่ะ
แล้วก็ส่งผ่าน Facebook ทุกคนก็ดูได้ใครจะสนใจจะมาสมัครเป็นเวทีสาวโสดต้องอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนะคะท่านปุ้ยขอเกริ่นนิดนึงนะคะเดี๋ยวเวลาไม่พออีกแล้ว <laughs> ขอบอกก่อนว่าทำไมปุ้ยถึงได้จัดเป็นเหมือนเป็นแรงบันดาลใจของปุ้ยที่ทำไมถึงจัดเวทีสาวโสดเพราะเนื่องมาจากว่าเดิมเนี่ยปุ้ยก็ประกวดมาแล้วนะคะเป็นนางสาวโสดแต่เวทีที่ปุ้ยประกวดเนี่ยใช้คำว่ามิสคานทองนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยประกวดเนี่ยทุกคนก็มาประกวดเป็นหญิงสาวโสดเลยแล้วก็ทาง
ใช่ อือฮึ ค่ะ
CNN หรือว่าทาง New York Times เนี่ยทางฝรั่งเนี่ยทางเมืองนอกนี่เขาให้ความสนใจมากเลยเขาถามว่าทำไมเขาไม่เข้าใจว่ายูมาประกวดสาวโสดกันทำไมสวยๆกันทั้งนั้นเลยเวทีนี้เขาพูดแบบนี้เลยนะคะเราก็บอกว่าอ๋อมันเป็นเวทีที่แบบว่าเหมือนให้เห็นคุณค่าของผู้หญิงเป็นเวทีผู้หญิงโสดที่เห็นคุณค่าว่าผู้หญิงเราเนี่ยก็สามารถดูแลตัวเองได้นะคะด้วยตัวเองแล้วก็มีคุณค่าแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องของพลังหญิงอะค่ะปุ้ยก็เลยคิดว่าตรงนี้จะมาต่อยอดจัดเวทีนี้ขึ้นมาซึ่งเวทีนี้เนี่ยปุ้ยก็ให้อายุ30ขึ้นไปซึ่งนางงามที่ประกวดเวทีต่างๆเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เพดานติดและแค่30ถูกไหมคะท่านประไพแต่ในช่วงเวลาที่30ไปแล้วเนี่ยไม่มีเวทีสาวโสดที่จะมาประกวดเลยแต่มีเวทีปุ้ยนี่แหละที่สามารถประกวดได้เพราะว่าอีกเวทีหนึ่ง30กว่าก็เป็นเรื่องของผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่เวทีปุ้ยเนี่ยโสดนะคะคุณสมบัติคือเป็นผู้หญิงโสดอายุ30ขึ้นไปนั่นหมายถึงว่าท่านประไพลองคิดดูว่า40ได้ไหม50ได้ไหมได้หมดเลยค่ะได้หมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ ได้หมด 60ก็ได้ถ้าคุณมั่นใจ
ถ้าคุณมั่นใจเพราะว่าข้อที่2ก็คือว่ามีรูปร่างสมส่วนบุคลิกภาพดีมีความมั่นใจอย่างที่ท่านบอกเลยนะคะ
ค่ะ
คำว่ารูปร่างสมส่วนจะมาบอกว่าให้กำหนดน้ำหนักหรือเปล่าไม่ค่ะคือรูปร่างสมส่วนก็คือว่าถ้าคุณอ้วนเกินไปคุณคิดว่าคุณจะมาประกวดไหมล่ะนะคะกับส่วนสูงถ้าคุณคิดว่าคุณตัวเล็กเกินไปคุณจะสู้คนอื่นเขาไหวไหมคำว่ารูปร่างสมส่วนปุ้ยก็เลยไม่ได้ว่า กำหนดไปว่าคุณจะต้องสูง160ขึ้นไปนะหรือคุณจะต้องน้ำหนักประมาณ 50ไม่เกิน50อย่างเงี้ยค่ะปุ้ยไม่ได้กำหนดแต่ปุ้ย
ค่ะ
ให้เป็นวิจารณญาณหรือว่าให้เป็นเซนส์ของสาวโสดที่มีความสวย smart ฉลาดคิดเองเลยสำหรับตรงนี้
อ่าฮะ
ถ้าคุณมั่นใจคุณก็คิดว่าคุณเข้ามาได้เลยสำหรับเวทีนี้แล้วก็นอกจากนั้นคือ
อ่าฮะ
ลำดับแรกเลยคุณต้องโสดค่ะคำว่าโสดของปุ้ยคือไม่ได้แต่งงานนะคะไม่มีพิธีการสมรสใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ไม่ได้อยู่ กิน กิน เขาเรียกกินฉันสามีภรรยาค่ะอยู่ด้วยกันเลยพูดไม่ถูกเลย <laughs> นะคะ
ไม่ต้องรีบยังมีเวลาอยู่ยังมีเวลาอยู่
ยังมีเวลาอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ได้อยู่กินกับใครฉันสามีภรรยา
เออ ใช่ค่ะท่าน
ถามว่าชั่วคราวได้ไหมชั่วคราวแบบไหนถ้าเกิดไม่มีใครร้องเรียนคุณก็โอเคถ้าคุณแบบว่ามีแฟนนะหรือมีเพื่อนนะไม่มีปัญหา
คือ คุณ คุณอาจจะบอกว่าเป็นเพื่อนอันนี้เราไม่รู้เพราะว่าในเวทีด้วยกันเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าใครจะมองใครไงแล้วก็ใครจะสืบค้นกันไงเพราะว่าอันนี้เป็นตัวอย่างเลยนะคะเป็นตัวอย่างที่จะบอกให้เพราะว่าเคยไปเป็นกรรมการที่เวทีประกวดผู้ชายเวทีผู้ชาย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ในห้องดำก็จะสัมภาษณ์เข้าลึกๆห้องดำเนี่ยเพื่อไปสู่รอบต่อไปใช่ไหมคะรอบชิงชนะเลิศปรากฏว่าเราก็มองว่าหนุ่มคนนี้เก่งมากเลยผู้ชายคนนี้ทั้งหล่อทั้ง
ค่ะ
smart ทั้งแบบการศึกษาดีแล้วก็พูดจาแบบมั่นใจมากเราก็ว่าคนนี้ต้องเข้ารอบแล้วปรากฏว่า ทางทีมงานก็มากระซิบบอกอาจารย์อาจารย์ปุ้ยคนนี้นี่คือต้องเอาออกนะครับเพราะว่ามันอยู่ในกฎของกองประกวดคือเขาไปทำเหมือนกับถ่ายโป๊อนาจารเห็นในทวิตเตอร์เลย
อ่าฮะ
ในทวิตเตอร์เลยอนาจารแบบว่าเหมือน
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นอ่ะแบบสไตล์ผู้ชายอะค่ะก็เลยไม่ได้ก็เลยต้องตกรอบไปซึ่งเวทีก็ผู้หญิงก็เหมือนกันคุณต้องไม่มีภาพอนาจารหรือภาพโป๊เปลือยหรืออะไรที่มันจะทำให้ลดค่าด้อยค่าสตรีอะค่ะเราอยากให้เป็นกุลสตรีที่งดงามแล้วก็ทรงพลังแล้วก็มีคุณค่าและเวทีนี้นะคะท่านคือตอบโจทย์ตรงที่ว่าปุ้ยอยากให้นางงามที่เข้ามาเนี่ยได้ทำจิตสาธารณะร่วมกับเวทีของเราเราจะไปทำกิจกรรมที่เป็นอะไรที่เป็นCSR
อ่าฮะ อ่าฮะ
เป็นแบบไปมอบของให้เด็กหรือไปทำอะไรกิจกรรมต่างๆเพื่อช่วยเหลือเด็กที่บกพร่องทางการได้ยินทางสายตาทุกอย่างเลยประมาณนี้ค่ะท่านเป็นจิตสาธารณะค่ะอือฮึ
อือฮึ อันนี้คือว่าเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็คือหนึ่ง
ค่ะ
ต้องโสดจริงๆนะคะแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณมีเพื่อนอย่างเดียวเขาไม่เป็นไรเขาให้มั่นใจสอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณจะแบบไหนก็แล้วแต่เหมือนที่อาจารย์บอกอะสมส่วนทุกคนมีวิจารณญาณของตัวเองและอันที่สามก็คือต้องจบป.ตรีถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะจบปริญญาตรีค่ะการศึกษา
ต้องอย่างน้อย อย่างน้อยปริญญาตรีก็คือคุณจะจบป.โทก็ได้ป.เอกก็ได้แต่อย่างน้อยคุณต้องจบปริญญาตรี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะท่านนั่นแหละค่ะ
นะคะ
นี่คือคุณสมบัติของผู้เข้าประกวดถ้ายังไงก็ติดตามได้ทางเพจนะคะท่านประไพ
นี่ก็คือ ค่ะ
Miss
ค่ะและที่สำคัญเรามีภาพ insert ขึ้นให้ด้วยนะคะเดี๋ยวพี่อังเและนักศึกษาขึ้นภาพ
มีใช่ไหมคะ
insert ให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็จะติดตามทางเพจ Miss Single Thailand ได้เลยแล้วก็ตอนนี้ก็สปอนเซอร์ก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะสปอนเซอร์
โอ้ยดีใจกับอาจารย์ด้วยค่ะ
พอ รู้คอนเซปต์ว่าเป็นจิตสาธารณะเป็นผู้หญิงโสดคือเรามาทำอะไรดีๆร่วมกันสปอนเซอร์ ก็ช่วยค่ะก็เข้ามาเลยค่ะวันนี้ก็อยากเชิญชวนสปอนเซอร์ให้เข้ามาเยอะๆเลยนะคะคือมาช่วยกันทำให้เวทีนี้เป็นผู้หญิงที่แบบทรงคุณค่าแล้วก็ทรงพลังค่ะแล้วเราก็มี
ค่ะ
insert ให้นะคะซึ่งอันนี้ก็ได้สปอนเซอร์หลายรายเข้ามาแล้วนะคะท่าน
โอ้ดีใจด้วยนะคะอาจารย์ค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะ
และที่สำคัญรางวัลเป็นอย่างไรคะรางวัล
รางวัลอ๋อเดี๋ยวขอบอกก่อนที่จะมาพูดถึงรางวัลขอบอกก่อนว่าเวทีปุ้ยเป็นลักษณะ 77 จังหวัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยเพื่อตามหา MD ที่จะส่งนางงามเข้าประกวดหรือใครจะมาเป็นซื้อลิขสิทธิ์ปุ้ยไปในสายสะพายเรื่องของสมมุติว่า มี MD ที่อยู่จังหวัดยกตัวอย่างง่ายๆใกล้ๆปทุมธานีแล้วกันนะคะอยากจะซื้อลิขสิทธิ์ของปุ้ยในจังหวัด
ค่ะ
Miss Single ปทุมธานีก็มาซื้อลิขสิทธิ์ไปได้เลยและจัดประกวดในจังหวัดของท่านก็ได้นะคะหรือจะส่งเข้าประกวดคนนี้ในจังหวัดปทุมธานีสวยที่สุดแล้วก็ได้เลยนะคะปุ้ยจัด77จังหวัดค่ะแล้วก็เมื่อสปอนเซอร์เข้ามามากของรางวัลก็ต้องมากตามไปด้วยถูกไหมคะท่าน
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นปุ้ยขอพูดรวมๆแล้วกันนะคะรางวัลเนี่ยรวมมูลค่าทั้งหมดนะคะทุกรางวัลเลยตั้งแต่ ทั้ง กี่จังหวัดเป็นรางวัลเล็กรางวัลน้อยเข้ามา77เนี่ยคุณก็ได้รางวัลเล็กรางวัลน้อยแล้วนะคะของแจกหรืออะไรรวมมูลค่าทั้งเงินสดและของรางวัลนะคะกว่า1ล้านบาทค่ะ
โอ้
เยี่ยมไหมคะท่าน
ตบมือเลย
ปรบมือให้เวทีนี้หน่อยเลยนะคะ
ค่ะ
<laughs> นะคะ
ใครที่ต้องการรางวัลหรือต้องการประกวดความสวยความงามแล้วที่สำคัญคือต้องสุขภาพดีด้วยนะคะคนที่มาประกวดนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สุขภาพดีนะคะแล้วก็คือเป็นคนคิดบวกเพราะว่ารางวัลนี้มีกิจกรรมที่เป็น
ค่ะ พลังบวกทั้งนั้นเลย
สาธารณะพลังบวกค่ะ
ค่ะเรามาช่วยกันสร้างพลังบวกกันให้กับผู้หญิงเรานะคะให้มีคุณค่าให้เรารู้สึกว่าโอ้ตายแล้วผู้หญิงเรานี่ดูแลตัวเองได้ดีเลยฉันแบบดูแลได้แล้วก็ยังทำประโยชน์ให้ด้วยไม่ใช่ว่าดูแลตัวเองให้ดีอย่างเดียวทำประโยชน์ให้คนอื่นได้ด้วยค่ะเพื่อสังคมได้ด้วยค่ะท่านประไพ
อาจารย์สวภาคะดิฉันเองอยากเห็นคนที่มาประกวดอายุสัก50
ค่ะ
อัพนะ
ค่ะ
ที่ดูแลสุขภาพได้ดีอ่ะเพราะว่าถามว่าทำไมถึงพูดคำพูดนี้ว่าอยากเห็นคนอายุ50
ค่ะ
อัพแล้วก็ยังเป็นคนโสดเพราะว่าในยุคสังคมปัจจุบันอ่ะคนโสดเนี่ยนะเปอร์เซ็นต์สูงมากมากมากเพราะหนึ่งบางคนหนึ่งที่ผ่านมามีฐานข้อมูลตามหลักประชากรอ่ะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
สองผู้หญิงเวลาทำงานแล้วเขาก็ไม่อยากมีแฟน
ใช่ค่ะ ก็ดูสิคะดาราหลายๆท่านที่แบบ40อัพอ่ะ
ไม่อยากมีแฟน
ยังสวยๆเลยอายกตัวอย่างน้องอ้ำพัชราภา เห็นไหมคะยังสวยยังโสดอยู่เลยตั้งหลายคนเพราะฉะนั้นอย่างที่ท่านบอกว่าอยากเห็น40
ค่ะ นะคะ
50มาเลยค่ะเวทีนี้ยินดีต้อนรับขอให้ท่านมั่นใจในตัวเองขอให้มีรูปร่างที่สมส่วนขอให้บุคลิกภาพดีนะคะให้ท่านคิดว่าท่านสวยท่านมั่นใจนะคะท่านมีองค์ความรู้อย่างที่ปุ้ยต้องการคือปริญญาตรีขึ้นไป ท่านมาเลยค่ะคิดดีทำดีพูดดีเชิญมาที่เวทีนี้เลยค่ะ
แล้วที่สำคัญมากกว่านั้นคืออย่างน้อยมาเล่าสู่กันฟังว่าทำไมคุณรักษาหุ่นได้ดีขนาดนี้คุณรักษาสุขภาพได้ดีขนาดนี้แล้วคุณยังสวยด้วย
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
ยังสามารถทำประโยชน์ได้ด้วยเรียนเชื่อว่าเชิญชวนเลยนะคะใครที่ คืออยากเห็นคนอายุ50แล้วยังสวยยังประกวดนะบอกตรงๆจะปลื้มมากเลยจะไปเป็น
<chuckles> ค่ะ ค่ะ โอ้ <laughs> มาเป็นกรรมการเดี๋ยวเรียนเชิญท่านประไพเป็นกรรมการนะที่ตรงนี้เลยนะคะขอเรียนเชิญเลยล่วงหน้าเลยแล้วปุ้ยจะบอกว่าตอนที่ปุ้ยประกวดเนี่ยสนุกมากตอนที่ปุ้ยประกวดเนี่ยก็จะมีน้องๆที่อายุ30นะคะท่าน
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เวทีปุ้ยรู้สึกเขาจะรับ32
ค่ะ
32เนี่ยเยอะมากเลยสวยๆน่ารักน่ารักหมดเลยแต่สุดท้ายเนี่ย มงมาลงที่ปุ้ย <laughs> ตอนนั้นปุ้ยอายุ37ไม่ต้องบอกนะคะว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่มงมาลงที่ปุ้ยตอนอายุ 37
เห็นไหมคะ ขนาดคนอายุ32มาสมัครยัง
อ่า
ได้คนอายุ37เลย
แต่ปุ้ยก็จะบอกว่าเวทีนี้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่คุณบอกว่าอุ๊ยฉันแก่แล้วฉันไม่ประกวดเดี๋ยวฉันสู้เด็กไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่ค่ะเวทีนี้เนี่ยเราก็จะมีกรรมการกิตติมศักดิ์ที่จะดูว่าโอเค30คุณก็สวยแบบ30
มัน
40คุณก็สวยแบบ40 50คุณก็สวยแบบ50 60คุณก็สวยแบบ60แล้วความคิดหรือข้างในเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณพูดออกมาแล้วมันแพงขนาดไหนบางทีอยู่เฉย
ไม่ใช่ว่าคุณอายุ50แล้วคุณบอกว่าโอ้ไม่สมัครละค่ะเดี๋ยวฉันจะแพ้คนอายุ 32
ๆอ่าไม่ใช่ค่ะ
หรือคนอายุ37แบบอาจารย์ปุ้ยไม่จริงหรอกค่ะ
ค่ะ ค่ะเรามีเกณฑ์ตัดสินถูกค่ะ
คุณอาจชนะก็ได้ถ้าคุณสวยแล้วก็หุ่นดี
ค่ะ
บุคลิกดีพูดดีแล้วก็จิตใจดีที่ยิ้มออกมาจากข้างในเวลาพูดคุย่เวลาตอบคำถามกรรมการเพราะว่าไม่ใช่ว่าแค่เขาดูบุคลิกคุณด้วยนะคะเขาดูการตอบคำถามเขาดูทุกๆอย่างนะคะ
ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ ทุกอย่างค่ะคุณอย่าแบบอย่าคิดเองเออเองว่าอุ๊ยเวทีนี้เหรออุ๊ยเดี๋ยวฉันไปเป็นตัวประกอบหรือเปล่าฉันอายุ70แล้วไม่ค่ะเราก็มีเกณฑ์ตัดสินของเราเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรก่อนล่วงหน้าว่าอุ๊ยไม่ไปหรอกอะไรแต่ถ้าคุณโสดคุณมั่นใจคุณเข้ามาเถอะค่ะเวทีนี้สนุกแน่นอนแล้วก็ได้ทำอะไรดีๆเป็นประโยชน์เพื่อสังคมด้วยค่ะท่านประไพไปอยากเชิญชวนเลยยิ่งท่านประไพบอกว่าอยากเห็น40 50มาเลยค่ะท่านขอให้ท่านช่วยเป็นกระบอกเสียงช่วยประชาสัมพันธ์ช่วย PR ให้ปุ้ยด้วยนะคะปุ้ยเรียนเชิญท่านมาเป็นกรรมการแล้วนะคะท่าน
ขอบ อยากบอกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเลยนะคะคุณอายุ50คุณอาจจะชนะคนอายุ35ก็ได้
ใช่ค่ะไม่มีไม่มี
อายุ 35ถ้าคุณรักษาหุ่นได้ดี
ค่ะใช่
บุคลิกดีเพราะว่าฉันเชื่อว่าคนนี้อายุ50แล้วนะหรือ45แล้วถ้าเขารักษาบุคลิกได้ดีหุ่นได้ดีนะแนวคิดคำถามต่างๆแล้วถ้าเขาเป็นคนดวงดีเพราะคำถามก็เหมือนเวทีทั่วไปไม่สามารถใครสามารถเลือกคำถามได้
ค่ะ
คุณต้องจับเองอยู่ที่ดวงคุณว่าจะจับถามได้คำถามอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วไหวพริบตอนนั้นนะจะบอกว่าคุณดูแล้วสวยหรือเปล่าคุณดูแล้วดีไหมพูดแล้วโดนใจกรรมการไหม
ใช่ค่ะ สวยแล้ว ค่ะ ใช่ค่ะทุกอย่างที่เข้ามาเนี่ยคุณจะมีคะแนนตั้งแต่คุณกรอกใบสมัครเลยนะคะ ใบสมัครก็จะบอกเลยว่าคุณมีความคิดแบบไหนอะไรยังไงค่ะเพราะถ้าเกิดคุณคิดตัดสินใจตรงนี้ทุกอย่างเป็นคะแนนหมดแล้วค่ะนะคะว่าคุณจะได้เข้ามาอยู่เวทีนี้ร่วมกันไหมนะคะ
ค่ะ
Miss Single Thailand หรือเวทีนางสาวโสดนะคะ
ค่ะและที่สำคัญมากกว่านั้นทุกอย่างที่คุณสมัครต้องเป็นความจริง
ค่ะใช่ค่ะ
ต้องเป็นความจริงแต่การพูดออกมานะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้แต่งงานกับใครจริงแน่นอนคุณก็มาเลยคุณไม่ได้ผูกข้อมือกับใครแน่นอนคุณก็มาเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช
เพราะว่าการแต่งงานความหมายเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าผูกข้อมือแล้วได้ไหมไม่ได้ค่ะ
่ ก็คือทำพิธีแต่งงานถ้าเป็นทางพิธีแต่งงานแต่ละวัฒนธรรมจะไม่เหมือนกันนะคะก็ถือว่าเขาได้มีการทำพิธีแล้วแต่อันนี้ก็มีน้องๆสาวๆโสดน่ารักมากเข้ามาในเพจแล้วก็ถามเราตรงๆเลยเออขอโทษนะคะอันเนี้ยเออเป็นพอดีแบบว่าแต่งงานแล้วเหมือนกับโดนบังคับให้แต่งแต่แต่งแล้วก็เลิกค่ะ
เพราะนั่นคือการแต่งงาน ใช่ใช่
<laughs> ก็นั่นแหละค่ะคือแต่งแล้วคือเขาก็จะถามเราตรงๆเลยว่าได้ไหมคะประกวดได้ไหมคะบางคนก็บอกว่าส่วนสูงราคาเท่าไหร่เขาสูงไม่ถึง160ปุ้ยก็บอกว่าเออไม่สูง160เนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะแบบไม่ใช่ตัวเล็กมากคุณก็ต้องลองคิดดูว่าถ้าคุณจะสามารถไปแข่งกับเขาบนเวทีที่เขาสูงสูงอะไรอย่างเงี้ยมาเถอะค่ะไม่เป็นไรไม่ได้จำกัดส่วนสูงนะคะแต่ขอให้คุณรู้ว่าเออถ้าอันเนี้ยเราตัวเล็กไปแล้วเราจะไปสู้เขาไหวไหมเรื่องเดินบนเวทีอะไรคุณต้องใช้เซนส์ของคุณเองนะคะว่าคุณจะถ้าคุณมั่นใจคุณมาเลยนะคะปุ้ยก็ไม่ได้จำกัดน้ำหนักส่วนสูงเลยค่ะ
อีกอันหนึ่งนะคะยังมีเวลาเหลืออยู่ประมาณ2 นาทีถึง3 นาทีอีกอันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คนที่ เป็นแปลงเพศมาหรือเพศทางเลือกไม่รับนะคะใช่ไหมคะ
อ๋อยังไม่รับนะคะแต่ปุ้ยจะมีเวทีต่อไปซึ่งเป็น LGBT แล้วโสดโดยเฉพาะก็มีนะคะแต่เดี๋ยวขอซีซั่นนี้ผ่านก่อนนะคะ <laughs> ขอซีซั่นสาวโสดก่อนนะคะขอเวทีนี้ก่อนค่ะเริ่มต้นด้วยเวทีนี้ก่อนแล้วคิดว่าจะมีเวทีผู้ชายโสดด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ LGBT ด้วย
อ๋อเวทีชายโสดก็จะมีด้วยใช่ไหมคะ
มีด้วยค่ะแต่ว่าเราจะไม่จัดพร้อมกันเพราะว่าถ้าเราจัดพร้อมกันเดี๋ยวคนนึกว่าเอ๊ะมาจัดเพื่อหาคู่กันเองหรือเปล่าไม่ใช่เวทีนี้ไม่ได้หาคู่นะคะเวทีนี้เราต้องการให้เห็นคุณค่าของผู้หญิงค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครเชื่อมั่นว่าตัวเองเป็นสาวโสดตัวเองบุคลิกดีพูดดีทำดีคิดดีแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือต้องโสดจริงๆนะคะแล้วอายุ30ปีอัพเชิญเวทีนี้ได้ไม่เวทีนี้ไม่ได้หลอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวทีนี้ของจริงแน่นอนแต่ว่าโดยตัวของดิฉันในฐานะที่
<chuckles> ของจริงค่ะ
ตอนนี้อาจารย์แต่งตั้งให้เป็นกรรมการประกวดแล้วบอกว่าอยากได้คนอายุ50
ค่ะ
อัพมาสมัครเยอะๆเลยเพราะดิฉันอยากเห็นว่าคนอายุ50อัพแล้ว
ค่ะ
ยังสุขภาพดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือยังดูแลสุขภาพของตัวเอง
ค่ะ
เพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนว่าอย่างน้อยคุณต้องมีสุขภาพดีนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังมีอีกนะคะขอต่อยอดไปถือว่าเราก็อาจจะประกวดที่เป็นประมาณ สาววัยเกษียณค่ะ ก็มีนะคะ <laughs> พอท่านบอก 50อัพก็เลยผุดเวทีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเป็นสาววัยเกษียณนะคะมาประกวดกัน
โอ้ คนสาววัยเกษียณ
<laughs> ผุดเวทีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะท่าน
แล้ว อยากได้สาวสุขภาพดีไหมหนุ่มสุขภาพดีเพราะว่าสังคมเรากำลังเข้าสู่ตรงจุดนี้ดิฉันเองได้รับทราบมาบางคนบอกว่าถูกลูกทิ้งมั่ง
ได้ อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกคนทิ้งให้อยู่บ้างแต่ถ้าเราสุขภาพดีเราไม่ต้องกังวลเลยใครจะทิ้งเราก็เราไม่ต้องสนใจเพราะว่าเราจะดูแลสุขภาพของเราเองจนวินาทีสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราดูแลเราวางแผนไว้ดีค่ะบางทีเราอายุมากๆเนี่ยโอเคเราอาจจะช่วยตัวเองไม่ได้แต่เราก็มีเงินสำรองที่จะไปให้คนอื่นมาดูแลเราไปจ้างเขาอะไรประมาณนี้ถ้าเราเป็นสาวโสดนะคะอือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะโหขอบพระคุณอาจารย์ปุ้ยมากที่ไปอยู่สถานีแทนดิฉันนะคะ
<chuckles> ค่ะ
วันนี้เวลาหมดเวลาแล้วเมื่ออาจารย์อยากเชิญชวนทุกคนนะคะใครสนใจที่จะสมัครเป็น
ค่ะ
มิตรสาวโสดนะคะแล้วเราก็กำลังจะเปิดรับอยู่เร็วๆนี้สนใจก็ดูเพจที่อาจารย์ปุ้ยได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะขอบพระคุณท่านประไพมากๆเลยที่ให้มา PR Miss Single Thailand นะคะซึ่งจะแถลงข่าวเร็วๆนี้ละค่ะ
ค่ะแถลงข่าววันไหนแจ้งด้วยนะคะอาจารย์คะ
ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วอาจารย์มีอะไรจะทิ้งท้ายไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรค่ะปุ้ยอยากให้มาเนี่ยค่ะเรื่องเวทีสาวโสดฝากไว้เลยค่ะนะคะมาเพิ่มพลังหญิงกันด้วยกันนะคะให้เราผู้หญิงเรามีคุณค่านะคะมาที่เวทีนางสาวโสดค่ะ
ก็เวลาหมดเวลาแล้วขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่ฟังรายการเราด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในวันเสาร์หน้าค่ะวันนี้ดิฉันประไพยั่งยืนต้องขออนุญาตท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะที่จัดรายการผ่านออนไลน์นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะ